สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับ ช่องแอททอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับมีสมาชิกขอสูตรนี้กันมาเยอะมากๆเลยนะครับเป็นสูตร จริงๆแล้วจะเป็นสูตรหน่วยบนตัวเดียวเนี่ยฮะ สูตรนี้นะครับ จะเดินยาวๆเลยทีเดียว นะครับตามนี้เลยนะ เป็นสูตรหลักหน่วยบนนะโดยกำเนิดพูดง่ายๆนะครับ ผมลงให้งวดแรกนะครับ หลุดเลยฮะ แต่ยังดีฮะเลขตัวเดียวหลุดไปที่หลักร้อยนี่ฮะผมเขียนไว้หลักร้อยอยู่นะครับพอลงจริงให้งวดที่2นะครับ แต่เลข8ตัวเดียวมันกลับลงมา ที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ พอมางวดที่3ลงจริงนะงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข8ฮะ8มันกระโดดขึ้นไปหลักร้อยครับงวดที่ผ่านมานะครับ หรือจะเอาเป็นหลักร้อยกับ หลักหน่วยบนก็ได้เหมือนกันสำหรับสูตรนี้หรือจะเป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะ ให้สมาชิกพิจารณาเอาก็แล้วกันเพราะว่า มันเอามันเป็นมาได้ทุกหลักก็ได้นะก็ดีเหมือนกันนะฮะเลขแค่ตัวเดียวนะครับสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่านะครับต่อจากงวดที่ผ่านมานะฮะ สำหรับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวมาทำให้สมาชิกขอมาแล้วก็มาต่อกันกับสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เลขเด็ดบนแม่นๆนะ2ตัวมา1ตัว นะครับผม ทำโปรแกรมรันไว้ดู มันเข้าตามนี้จริงนะ2ตัวมา1ตัว ทำไมผมต้องนำสูตร นี้นะครับ มาเทียบชนกับสูตรนี้ให้เพราะว่าเลขมันชนกันนะมันจะมาชนกัน ที่สูตรนี้ด้วยตัวเดียวนะฮะก็หมายความว่า2สูตรเนี่ยชนกันแค่ตัวเดียวนะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะสมาชิกนะเดี๋ยวช่วงท้ายผมคำนวณเสร็จผมจะนำมาเปรียบเทียบให้นะครับสมาชิกนะว่ามันชนกันตัวไหนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอททรนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิด นะยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ เอามาคำนวณสูตรนี้กันก่อนนะสูตรใหม่เนี่ยนะครับคำนวณสูตรใหม่กันก่อนเดี๋ยวก็มาดูสูตรเก่านะครับ <coughs> ดึงภาพให้มันเข้ามาชัดๆหน่อยใกล้ๆหน่อย มาดูสูตรเด็ดบนแม่นๆนะครับผมลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรก ครับ สำ <coughs> หรับสูตรนี้ ครับ 2ตัวมา1ตัวนะครับสมาชิกนะงวดแรกสูตรได้4กับ5นะพนออก605สูตรนี้เดินยาวๆนะผมย้อนให้ดูแค่6งวดนะครับ4กับ5 5มาที่หลักหน่วยบนครับก็มาได้ทุกหลักเด้อสมาชิกเดินมาได้ทุกหลักสำหรับสูตรนี้ครับ เด่นบน2ตัวมา1ตัวถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2นะครับสูตรได้4กับ5นะครับผลออก530ครับ5ครับก็มาที่นะครับหลักร้อยบน งวดนี้ งวดที่2นะ งวดที่3ฮะ สูตรเด่นบน2ตัวมา1ตัวฮะได้5กับ6นะผลออก4 5 3ครับ5ครับ มาที่หลัก10บน ถูกงวดที่3นะ มาต่องวดที่4ครับงวดที่4สูตรได้2กับ3นะผลออก7 8 2นะครับ2ก็มาที่ นะครับหลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่4ครับ งวดที่5ฮะสูตรได้7กับ8นะ2ตัวมา1ตัวผลออก4 7 8นะครับอ่ะงวดนี้มาทั้ง7ทั้ง8เลยมา2มาครบเลยนะครับนี่ฮะ7กับ8ที่10หน่วยบนนะ เอามาต่องวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา สูตรได้0กับ1ผลออก8 1 2อ่ะงวดที่ผ่านมาก็มาที่เลข1นะฮะ <coughs> ที่หลัก10บน สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ด้วยสมาชิกเด้อเทียบชนผมเอามาเทียบชนกับสูตรเก่า ตัวเดียวให้นะครับงวดนี้สูตรใหม่ได้เลขตัวไหน2ตัวมา1ตัวเอาไปดูวิธีทำกันนะครับสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน นี่ครับวิธีทำมาแคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะสูตรง่ายๆครับตามนี้เลยนะครับ <coughs> ตัวทีครับ วิธีทำฮะนำหลักร้อยบน1ครั้ง มาบวกหลัก10บนอีก4ครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข8คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะสมาชิกนะ8บวก1นะครับลงท้ายเลข9 9บวก1นะครับลงท้ายเลข0 0บวก1ก็ได้1 1มาบวก1ก็ลงท้ายเลข2 2มาบวก8คงที่นะครับ2บวก8คงที่ลงท้ายเลข0ฮะตำแหน่งแรก0บวกเพิ่มเป็น1ก็เลข1งวดนี้ได้เลขตัวเดิมฮะได้0กับ1นะสมาชิกนะ ได้เลขตัวเดิมเหมือนงวดที่ผ่านมา0กับ1จะติดสักตัวไหมงวดนี้นะครับฝากพิจารณาด้วยกันแล้วกันสำหรับสูตรนี้ นะครับผมรันโปรแกรม งวดที่ผ่านมาผมรันโปรแกรมไว้ดู โอ้โทษทีครับสมาชิก พูดไปพูดมาน้ำลายติดคอ <laughs> ผมทำโปรแกรมรันไว้ดูครับมันเข้าตามนี้นะฮะสมาชิกนะเข้าตามนี้จริงเลยเดี๋ยวมาแจกสูตรเลยนะครับ งวดนี้แจกสูตรนะครับ ใน0กับ1ในตัวเดิมฮะใครชอบ0กับ1ก็จัดไปนะฮะใครไม่ชอบ0กับ1มองผ่านได้เลยนะครับ ลงให้งวดประจำวันที่ 1/10/66 รอลุ้นกันนะสมาชิกนะ สองตัวนี้แหละมันจะไปมันจะมาชนกับสูตรนี้ นะครับชนกับสูตรนี้ด้วย มาดูสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้นะครับ สูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือสูตรนี้นะสมาชิกนะเห็นแน่นอนนะครับใครที่อยู่ในช่องแอดทรนักคำนวณนี้แล้วก็ ใครที่อยู่ในหน้าเพจนะครับเห็นแน่นอนสำหรับสูตรนี้นะครับเพราะสูตรนี้ผมลงในช่องแอดทรนักคำนวณแล้วก็ ไปลงในเพจ ด้วยของผมด้วยนะครับ ครับ จริงๆจะเป็นสูตรหน่วยบนเนี่ยฮะนะครับแต่มันก็มาตามนี้ นะครับมาหลักหน่วยหลักสิบงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข8นะสูตรได้เลข8ตามนี้เลยนะสูตร ได้เลข8นะครับ อย่าบอกว่าไม่เห็นก็แล้วกันนะฮะสูตรนี้นะครับ เห็นแน่นอนนะใครที่ติดตาม ผลออกนะครับได้เลข8ตัวเดียว ผลออก8 1 2 <laughs> 8มา ฮะ มาที่หลักร้อยนะฮะงวดนี้นะ มาที่หลักร้อยนะครับก็คือนี่ฮะ8มาที่หลักร้อย มันยังไงกันนะ มันเป็นสูตรไหนกันแน่นี่ มันไม่ประจำหลักแล้วนะครับจริงๆแล้วสูตรนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะสมาชิกนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยนะ มันก็ไม่ประจำหลักก็ไม่เป็นไรฮะสูตร สมาชิกเอาไปพิจารณาเอาจะเอาวางไว้หลักไหน ฮะ งวดนี้สูตรนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะมานะสมาชิกนะแต่จะมาหลักไหนล่ะ ครับอ่ะ เอาเป็นว่านะครับมาได้ทุกหลักก็แล้วกันนะสมาชิกนะ ครับเอาเป็นว่ามาได้ทุกหลักก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ครับร้อย มาหลักร้อย วันนี้นะครับอ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันนะไปดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ผมคำนวณเก่าๆนะผมลงให้งวดแรกก็คือได้เลข7เนี่ยฮะ7มันมาที่หลักร้อยเลยนี่ งวดที่2ผมลงจริงได้เลข8ฮะ8มาที่หลักหน่วย งวดที่ผ่านมานี่ฮะสูตรได้เลข8ฮะอันนี้ก็คือสูตรกระดาษมันหมดนะครับผมเอากระดาษแผ่นใหม่มาเขียนสูตรให้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ ให้ดูโดยละเอียดเลยนะครับไม่มีการว่า นะครับ เขาเรียกอะไรล่ะให้ดูทั้งที่คำนวณ แผ่นกระดาษแผ่นเก่านะครับแล้วก็มาดูคำนวณกระดาษแผ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็คือคำนวณสูตรเนี่ยนะสูตรตามนี้เลยนะสมาชิกนะครับ วิธีทำสูตรนำหลักหน่วยบน1ครั้ง นะครับมาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งนะ แล้วก็บวกหน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข7คงที่ นะ ถูกนะสมาชิกนะนี่ เนี่ยฮะ ผมเช็คดูแล้วครับผมกลัวมันผิดนะฮะ <laughs> ก็ตามนี้เลยเอาบวกกันดู2บวก6นะครับลงท้ายเลข8 8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก4ลงท้ายเลข6นะครับ6บวก7นะลงท้ายเลข3 3บวก7คงที่3บวก7คงที่ลงท้ายเลข0ฮะงวดนี้เลข0นะสมาชิกนะ0ไม่มานานแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะมาหรือเปล่านะครับก็ฝากพิจารณาด้วยใครชอบ0จัดไปใครไม่ชอบ0มองผ่านนะครับ ตามสูตรนะฮะสูตรนี้ใครขอมา ตามนี้เลยนะครับ ใครชอบสูตรนี้ใครตามสูตรนี้อยู่นะครับ จัดไปพ่อแม่พี่น้องแมวเอ้ย นะ ถือพิษก็อยู่ที่สูตรนะครับผมไม่มีสิทธิ์ นะครับไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่า นะครับตัวเลขมันจะมาตัวไหน อันนี้ ที่ผมนะครับ คำนวณอยู่นี้ก็คือ คำนวณตามสถิติย้อนหลัง นะครับย้อนหลังมาก็เข้าตามนี้เลยเนี่ยก็เข้ามาตามนี้ก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละ ใครชอบเลขศูนย์จัดไปงวดนี้ใครไม่ชอบมองผ่านจะเอาไปวางไว้ที่หลักไหนก็แล้วแต่ท่าน ครับเดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึงตึง <laughs> ก็แล้วแต่ท่านฮะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็มองผ่านนะครับไม่มีอะไรมากมาย นะครับ แล้วสมาชิกนะ ดูเต็มๆดูเต็มๆนี่ฮะ สูตรจริงๆแล้วมันจะเป็นสูตรหลักหน่วยเห็นไหมฮะ ตามนี้เลยแคบไว้นะครับ เก่าทีนี้ เทียบให้อันนี้สูตรเก่านะแล้วมาเทียบสูตรใหม่เนี่ยมันชนกันที่เลข 0ชนกันที่เลข0นะสมาชิกนะ ฉะนั้นงวดนี้0จะมาไหมพิจารณาเอา2สูตรนะฮะเนี่ยชนกันให้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเอ้ยไม่ใช่โอ้ ไปเขียนเลข1เฉยเลยนี่เลข0อยู่นี่ ลองเลข1หรือเลข1จะมาอีกเดี๋ยวไปเขียนลงเขียนเลข1 <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณครับ